ปัญหาวิชาวินัยบัญญัติ นักธรรมชั้นโทสอบในสนามหลวง วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อที่หนึ่ง ภิกษุผู้ปฏิบัติพระวินัย ส่วนอภิสมาจารให้ดีงามจะต้องปฏิบัติอย่างไร เฉลย ต้องปฏิบัติโดยสายกลางคือไม่ถือเคร่งครัดอย่างงมงาย จนเป็นเหตุทำให้ตนให้ลำบาก เพราะเหตุธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆ อันขัดต่อกาลเทศะ และไม่สะเพร่ามักง่าย ละเลยต่อธรรมเนียมของภิกษุ จนถึงทำตนให้เป็นคนเลวทราม ข้อที่สอง ภิกษุผู้ละเมิดสิกขาบทนอกพระปาฏิโมกข์ต้องอาบัติอะไรบ้าง เฉลย ต้องอาบัติถุลลัจจัย และทุกกฎ ข้อที่สาม ผ้าสำหรับทำจีวรนุ่งห่ม ทรงอนุญาตไว้กี่ชนิด อะไรบ้าง เฉลย หกชนิดคือ หนึ่ง โขมะ ผ้าทำด้วยเปลือกไม้ สอง กัปปาสิกะ ผ้าทำด้วยฝ้าย สาม โกไสยะ ผ้าทำด้วยใยไหม สี่ กัมพละ ผ้าทำด้วยขนสัตว์ ยกเว้นผมและขนมนุษย์ ห้า สานะ ผ้าทำด้วยเปลือกป่าน หก พังคะ ผ้าที่ทำด้วยของห้าอย่างนั้น แต่อย่างใดอย่างหนึ่งปนกัน ต่อไปข้อที่สี่ ในบาลีแสดงเหตุนิสัยระงับจากอุปัชฌาย์ไว้ห้าประการมีอะไรบ้าง เฉลย มีอุปัชฌาย์หลีกไปเสียหนึ่ง สึกเสียหนึ่ง ตายเสียหนึ่ง ไปเข้ารีตเดียรถีย์หนึ่ง สั่งบังคับหนึ่ง ต่อไปข้อที่ห้า ภิกษุผู้อาพาธควรปฏิบัติตนอย่างไร จึงไม่เป็นภาระแก่ผู้พยาบาล เฉลย ควรปฏิบัติตนให้เป็นผู้พยาบาลง่าย คือทำความสบายให้แก่ตน ไม่ฉันของแสลง รู้จักประมาณในการบริโภค ฉันยาง่าย บอกอาการไข้ตามเป็นจริงแก่ผู้พยาบาล เป็นผู้อดทนต่อทุกขเวทนา ข้อที่หก การลุกขึ้นรับ เป็นกิจที่ผู้น้อยพึงทำแก่ผู้ใหญ่ จะปฏิบัติอย่างไรจึงไม่ขัดต่อพระวินัย เฉลย นั่งอยู่ในสำนักผู้ใหญ่ ไม่ลุกรับผู้น้อยกว่าท่าน นั่งเข้าแถวในบ้าน เข้าประชุมสงฆ์ในอาราม ไม่ลุกรับท่านผู้ใดผู้หนึ่ง ต่อไปข้อที่เจ็ด ธุระเป็นเหตุไปด้วยสัตตหกรณียะที่ท่านกล่าวไว้ในบาลีมีอะไรบ้าง เฉลย มี สหธรรมิก ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สหธรรมิกหรือมารดาเจ็บไข้ รู้แล้วเพื่อไปรักษาพยาบาล สอง สหธรรมิกกสันจะสึก รู้เข้าไปเพื่อระงับ สาม มีกิจสงฆ์เกิดขึ้น เป็นต้นว่าวิหารชำรุดลงในเวลานั้นไปเพื่อหาเครื่องทัพสัมภาระมาปฏิสังขรณ์ สี่ ทายกต้องการจะบำเพ็ญกุศลส่งมานิมนต์ไปเพื่อบำรุงศรัทธาของเขาหรือแม้ธุระอื่นนอกจากนี้ที่เป็นกิจลักษณะอนุโลมตามนี้ต่อไปข้อที่แปด บุพกรและบุพกิจ ในการทำอุโบสถ สวดพระปาติสวดปาติโมกข์ต่างกันอย่างไร เฉลยต่างกันอย่างนี้ บุพกรเป็นกิจที่ภิกษุพึงทำก่อนแต่ประชุมสงฆ์มีกวาดบริเวณที่ประชุมเป็นต้น ส่วนบุพกิจเป็นกิจที่ภิกษุพึงทำก่อน แต่สวดปาติโมกข์มีนำปาริสุทธิ์ของภิกษุผู้อาพาธมาเป็นต้น ต่อไปข้อที่เก้า อุปถกิริยา คืออะไร มีกี่อย่างอะไรบ้าง เฉลยคือการทำนอกรีตนอกรอยของสมณะ มีสามอย่างคืออนาจารได้แก่ความประพฤติไม่ดีไม่งาม บาปสมาจารได้แก่ความประพฤติเลวทราม และอเนสนา ได้แก่ความหาเลี้ยงชีพไม่สมควร ข้อที่สิบ มหาประเทศ แปลว่าอะไร ทรงประทานไว้เพื่อประโยชน์อะไร เฉลย แปลว่า ข้อสำหรับอ้างใหญ่ เพื่อเป็นหลักแห่งการวินิจฉัยทั้งในทางธรรมและทั้งในทางธรรมทั้งในทางวินัย